สวัสดีจ้า มื้อนี้ โอ๊ย ว่าสิมาเบิ่งเห็ด ฝนตก จื้น บ่กล้าเข้าป่า ก็เลยได้พาลูกมาย่างเล่น มาจ้ะ บ่กล้าเข้าป่าย้านไอ้เห็บ แต่ว่าก็สิหาเบิ่งนำข้างทางเอา ย้านมันสิมักเกิดนำข้างทางนำหินนำหยังเด้อจ้ะ เห็ดบ้านนั้น สวัสดีค่ะลูก บ๊ายบาย ฮัลโหล พาลูกสาวมาย่างเล่น อีกสองวันก็จะเปิดเทอมแล้ว ว่าสิเอาจักรยานมานำก็เลยบ่ได้เอามาเพราะว่าฝนมันตกมันจื้น ฝน ฝนหาก็หยุดเด้อจ้ะ ตกสองมื้อสามมื้อแล้ว หมดมื้อหมดคืน หาก็หยุด พู้นน่ะเสียงรถ ป๊าด มีเห็ดไหมดูตรงนั้นสิ ไม่มีเหรอ ป๊าด เบิ่งพี่น้องได้ยินเสียงหยังบ่ เสียงบึ้มบึ้ม อะไรลูก เห็ดเหรอ
Fin jul.
อ๋อ ดอกไม้ ได้ยินเสียงอะไรไหม เบิ่งสิให้เบิ่ง น้ำตก เบิ่งพี่น้องได้ยินเสียงหยังบ่ น้ำตก เบิ่งสิให้เบิ่งน้ำตกพู้นน่ะ เบิ่งน้ำตกพี่น้อง น้ำตก
Mamma,
ค่ะ
jag vill gå tillbaka.
Ja, vänta på mamma ลูก เบิ่งน้ำ เป็นตาย้านบ่ เทิงงามเทิงเป็นตาย้าน พู้นน่ะ อู้ หม้องนี้สามีเพิ่นเคยเล่าให้ฟังอยู่เด้อจ้ะ เพิ่นเว้าให้ฟังตั้งแต่สมัยเพิ่นเป็นหนุ่ม เพิ่นกับหมู่เพิ่นเคยมาโดด โดดลงไปเพิ่นว่าเหยียบแม่นบ่ยังว่าซั้น น้ำมันแรง เพราะน้ำข้างล่างมันดูด ดูดเราลงไปแล้วว่า ฉันเก็บบ่ได้ยังมาเป็นได้เป็นผัวเธอว่าซั้นว่า พู้นน่ะ ดอกไม้ ดอกไม้สวยเหมือนคนเลย ไป ไม่มีหรอกเห็ดอะ มาม่าไม่กล้าเข้าป่า เบิ่งน้ำแรงแรงเป็นตาย้าน แต่ว่าก็งามงาม เพราะว่าเวลานั้นไอ้นักท่องเที่ยว ไอ้เวลาน้ำลงเด้อจ้ะ นักท่องเที่ยวเขาก็สิมาตกปลาแซลมอน เนี่ยจ้ะ เดี๋ยวให้มั่ง เขาสิมายืนซาบลาบอยู่ในน้ำเลยเดะ ตกปลาแซล